ของเข้าค่ะล็อตนี้ก็ประมาณสัก 30 กว่าลังถึง 40 ลังเลยนะคะ ทยอยมาเรื่อยๆนะคะสำหรับสินค้า Jinglebell Store ของเรานะคะ Make to order ทั้งหมดเลยค่ะ ลูกค้าสั่งให้จินนี่นั้นผลิตนะคะ ขนส่งกำลังลงเลยค่ะ อันนี้คือรถนี้มาอีกหนึ่งคันรถนะคะกำลังลงจาก รถเลยนี่ เต็มคันรถทั้งหมดจะเป็นของ Jinglebell Store นะคะลังเล็กลังใหญ่นี่คือทั้งหมดของใช่เลยค่ะล็อตนี้น่าจะเข้าประมาณสัก 3,000 ถึง 4,000 ใบได้ค่ะคันนี้นะ ยังไงเดี๋ยวรอบบ่ายแล้วก็วันพรุ่งนี้อีกจะมีเข้ามาอีก บอกได้เลยว่ามีเข้ามาอีกหลายพันใบนะคะ แต่ละล็อตอันนี้งาน Make to Order ทั้งหมดเลยนะคะ ขอบพระคุณทุกความไว้วางใจนะคะ คือเชื่อมั่นในตัวจินนี่แล้วก็สินค้าของ Jinglebell Store ของเรา ดูได้เลยค่ะว่าของเข้าแต่ละล็อตนั้นคือแบบเยอะมากจริงๆนะคะ นี่ให้ดูเลยนะคะว่าจะมีสินค้าอะไรบ้าง ข้างในนี้จะเป็นรุ่นฮิตทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Birkin Kelly Lindy Garden นะคะ แต่ละรุ่นนั้นคือเราผลิตมาเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นหนังแท้คุณภาพหรือจะเป็นPU Premium เนาะโอเค นี่ขนส่ง cargo เขากำลังจะมาขนลงนะคะ ดู คือแบบเยอะมากจริง ๆนะคะ ลงครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งเนี่ยก็ประมาณ 30-40 ลูกได้ค่ะ อาทิตย์หนึ่งของเข้าตลอดตลอดเลย อันนี้จะเป็นงาน big lot นะคะ ที่ลูกค้าสั่งให้จินนี่นั้นผลิตให้เนาะ อันนี้จะมาก่อน อันนี้คือแบบอันไหนเสร็จแล้วคือให้ ส่งมาก่อนเลยไม่รอนะคะ ของเข้าโกดังเสร็จปุ๊บแอดมินเขาเช็คสินค้าความ เช็คQC ความเรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นก็คือพร้อมส่งได้เลย ขอบพระคุณทุกความไว้วางใจอีกครั้งค่ะ ที่เชื่อมั่นตัวจินนี่เนาะ นี่ของเขาเยอะมาก อันนี้ถ่ายวิดีโอสดๆให้เห็นเลยนะคะ เยอะไม่ดีเยอะไม่เยอะดูที่สินค้าเข้าแต่ละล็อตนะคะ ดีไม่ดีก็คือดูยอดผลิตของแต่ละครั้งนะคะ ที่ลูกค้าให้จินนี่ผลิตให้ค่ะ เยอะมากนะคะ จะเป็นสียอดฮิตทั้งนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็นสี Gris Tea สี e taupe สี taupe พวกนี้คือแบบมีหมดค่ะ โอเค ขอบคุณมากเลยนะคะ อันนี้เข้ามา 34 สีรูปนะคะ โอ้โห ขอบคุณค่ะ